สวัสดีค่ะ กรี๊ดหนัก ลิซ่า BLACKPINK โผล่คอนเสิร์ต (G)I-DLE พร้อมครอบครัวของมินนี่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้อัลบั้มเต็มชุดแรก (G)I-DLE I Never Die ได้ปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ติดตาม สามารถมียอดสตรีม Spotify ทะลุ หนึ่งร้อย ล้านครั้งไปอย่างรวดเร็ว พร้อมทำสถิติให้อย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกัน (G)I-DLE ก็ได้เริ่ม World Tour Just Me (G)I-DLE ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่กรุงโซลเกาหลีใต้ ซึ่งพวกเขาจะแสดงคอนเสิร์ต สาม วันก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยังสหรัฐอเมริกา ล่าสุดในวันนี้ครบ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เป็นวันที่สองของ Just Me (G)I-DLE ได้มีรายงานมาว่ามีแฟนๆเห็นลิซ่าเดินทางไปพร้อมกับครอบครัวของมินนี่ กำลังเข้าไปร่วมชมคอนเสิร์ตของสาวๆ (G)I-DLE โดยมีการปล่อยภาพของลิซ่าออกมาพร้อมแท่งไฟของ (G)I-DLE ทำท่าทางน่ารักทักทายแฟนๆอย่างเป็นกันเอง ก่อนจะเดินทางเข้าไปในงาน ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อแฟนๆได้เห็นคลิปก็มาคอมเมนต์กันสนั่นโลกออนไลน์ถึงโมเมนต์แทกุกไลน์ที่ยังคงเหนียวแน่น สนับสนุนซึ่งกันและกันเสมอมา และนี่ค่ะก็เป็นภาพบรรยากาศที่แฟนๆนำมาแชร์อัปเดตให้ดู ซึ่งแอดก็ขอรวบรวมมาให้ชม ซึ่งต้องบอกเลยว่าน้องลิซ่าน่ารักมากๆ Energy ดีสุดๆ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ